สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับช่อง
โซ
Atom Story
สตอรี่
ลี่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม ครายเบบี้พาวเวอร์พับเกิลนะคะ
ไอเบบี้ลับพับเกอร์
เดี๋ยวแกะของพี่ตอมก่อนเลยนะคะ
ของหนูสวยมากเลย
อุ้ย
ก็สีอะไร
เอา เอาทำไมการ์ดไม่ตรงอ่ะ
พี่ตา ใช่การไม่ตรงเลย
เอ้ยเดี๋ยว
สวยอ่ะ แต่สวยอยู่
เอาทำไมไม่มีตุ๊กตา
พี่ได้ผูกกระต่าย
อะไรการ์ดตัวนี้
มาแกะของเรากัน
มาดู ไม่เหมือนกันนะ ชุดสีไม่เหมือนกัน เอ้ยหรือได้ตัวนี้ เราถูกแล้ว อ่ะ แกะของเชอเลย Oh my god
อะไร
Secret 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 ทุกคน
ซีเค
Secret Secret จริงๆอะเนี่ย บ๊ายบายทุกคน